อะไรจะเกิดขึ้นกับเราในอีกไม่กี่ร้อยปีข้างหน้าหรือในไม่กี่พันปี จักรวาลจะถึงจุดจบแบบไหนไม่มีใครแน่ใจหรอกนะ แต่เรารวบรวมทฤษฎีทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ไว้ และหาคำตอบได้ เรื่องที่ดีคือเรามีเวลาอีกมากเพื่อดูสิ่งที่อาจเกิดขึ้นด้วยตาของเราตอนนี้ ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่อนาคตอันใกล้ของเราในอีก10 ปีข้างหน้าคุณจะอายุมากกว่านี้อีก10 ปี มีเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นสูงมากเลยเรื่องนี้ ในอีก100 ปีเทคโนโลยีจะพัฒนาก้าวกระโดด และเราจะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายที่ใหญ่ยิ่งกว่าอินเทอร์เน็ต ในที่สุดเราก็จะออกไปตั้งถิ่นฐานที่ดาวใกล้ๆได้แล้วด้วยเช่นดาวอังคาร แค่อีกศตวรรษถัดจากนี้มนุษยชาติจะเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกเท่าที่เรารู้จักที่อาศัยอยู่นอกโลก เจ๋งไปเลยว่าไหมล่ะ แต่จะมีเรื่องที่ดีกว่านั้นอีก กระโดดข้ามไปในอีก900 ปีข้างหน้า ในอีก1,000 ปีมนุษยชาติจะรับเอาเทคโนโลยีเข้ามา ไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งในชีวิตแต่เป็นครั้งในร่างกายด้วยเช่นกัน เคยได้ยินเรื่องไซบอร์กไหม ถ้านั่นฟังดูเหมือนหนังไซไฟเกินไป เตรียมเจออะไรที่น่าตกตะลึงกว่านี้ได้เลย เพราะแน่นอนว่ามนุษย์ทุกคนจะกลายเป็นแบบนั้นในอนาคต และนี่ก็คืออีก 10,000 ปีข้างหน้านับจากนี้ แอนทาเรนดาวยักษ์แดง ซึ่งส่องสว่างมากที่สุดเป็นลำดับที่ 15 บนท้องฟ้าของเรา จะเข้าสู่สภาวะซูเปอร์โนวา เหตุการณ์อันยิ่งใหญ่นี้ จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แม้กระทั่งในตอนกลางวันที่มีแสงจ้า ถ้านั้นยังมีตาของมนุษย์ที่เหลืออยู่นะ อีก100,000 ปีในอนาคต ดาราจากมากมายที่เรารู้จัก ก็จะไม่อาจจดจำได้อีกต่อไป เพราะการเคลื่อนที่ตามธรรมชาติของดวงดาว และในเวลาอันใกล้นี้เช่นกัน VY Canis อีกหนึ่งดาวฤกษ์ที่ส่องสว่างสุดๆ จะระเบิดแบบไฮเปอร์โนวา ซึ่งเป็นขั้นที่พลังงานรุนแรงยิ่งกว่าซูเปอร์โนวา ทำลายดาวเคราะห์รวมถึงดาวบริวารที่อยู่ใกล้ๆไปเป็นโหล หรืออาจเป็นร้อยเลยก็ได้ และโลกก็ต้องเฉลิมฉลองให้กับการระเบิดของภูเขาไฟลูกมหึมา ที่เกิดขึ้นในอนาคตอันห่างไกล ซึ่งแมกมาร้อนและเถ้าภูเขาไฟจะเข้าปกคลุมผืนแผ่นดินนับล้านไมล์ ในอีก 500,000 ปี ดาวของเราจะหยุดชะงัก เพราะก้อนหินขนาดใหญ่ที่มาจากบนฟ้า ดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบครึ่งไมล์ ถ้ามนุษย์ยังหาวิธีหลีกเลี่ยงการปะทะไม่ได้ เรื่องนี้จะทำให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงเป็นวงกว้างบนโลกแน่ ในอีก1 ล้านปี 2 ใน 4 ของดวงจันทร์ของดาวยูเรนัส จะปะทะเข้าด้วยกัน ทำให้เกิดภาวะยุ่งเหยิงบนดาว ในเวลาเดียวกัน บีเทลจูสหนึ่งในดาวฤกษ์ที่ส่องสว่างมากที่สุดในกาแล็กซีของเรา ก็จะระเบิดตัวเองซึ่งมองเห็นได้ชัดเจนจากบนโลกแค่อีก 400,000 ปี ถัดจากนี้ โฟบอสหนึ่งในดาวบริวารทั้งสองของดาวอังคารจะแยกตัวออก เพราะแรงโน้มถ่วงที่เพิ่มมากขึ้น และดาวสีแดงนั้นก็จะมีวงแหวนเป็นของตัวเอง เหมือนอย่างดาวเสาร์ แล้วที่ไหนสักแห่งที่อยู่ไกลออกไป ที่ขอบเขตระบบสุริยะดาวนอกระบบสุริยะ ที่เรียกว่ากรีซ710จะเข้าสู่เขตเมฆออส ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ดาวหางเยือกแข็งก่อตัวขึ้น เป็นเขตแดนรอบนอกของระบบสุริยะของเรา แล้วก็เพราะดาวดวงนี้ ดาวหางจำนวนมากจึงอาจพุ่งเป้ามาทางโลก เช่นเดียวกับที่พุ่งถล่มทั่วทั้งอวกาศ110 ล้านปีถัดจากนี้คือ ช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์จะส่องสว่างขึ้นอีก 1% เรื่องนี้จะเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของดาวทุกดวงในระบบสุริยะ แม้กระทั่งตอนนี้ ก็ทำให้ร้อนขึ้นทีละน้อย แล้วช่วง 2,000 ล้านปีถัดจากนี้ แสงสว่างจากดวงอาทิตย์จะทำให้มหาสมุทรบนโลกระเหยเป็นไอ ชีวิตบนดาวของเราจะหมดไป เว้นแต่สิ่งมีชีวิตรูปแบบที่เรียบง่ายที่สุด ซึ่งอีกไม่นานก็จะสูญพันธุ์เช่นกัน 4,000 ล้านปีถัดจากนี้ กาแล็กซีทางช้างเผือกจะชนเข้ากับกาแล็กซีแอนโดรเมดา หลุมดำขนาดมหึมาใจกลางของกาแล็กซีทั้งสอง จะขยับเข้าใกล้กันและเริ่มหลอมรวมเป็นหนึ่งคือ หลุมดำขนาดอภิมหามหึมาที่มีมวลเท่ากับดวงอาทิตย์พันล้านดวง และนั่นก็คือหมุดหมายของการกำเนิดกาแล็กซีใหม่ ในอีก 8,000 ล้านปี ดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะจะต้องเผชิญกับการสูญเสียความร้อนไปอย่างรวดเร็ว เพราะดวงอาทิตย์จะเล็กกว่าที่เคยเป็นอยู่ในทุกวันนี้ถึง2 เท่า ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่ดี ของการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตให้แน่ใจว่า วันนี้คุณได้ออกไปข้างนอกแล้วก็หาอะไรสนุกๆทำงานรอไปก่อนได้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่ก็คือวิดีโอที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ ขอบคุณค่ะ เมื่อประมาณ 4.5 พันล้านปีที่แล้ว โลกดั้งเดิมที่มีชื่อว่าไกอา ได้เคยถูกดาวเอเลี่ยนโบราณ ขนาดดาวอังคารที่มีชื่อว่าไทอา พุ่งเข้าชนขณะที่ระบบสุริยะยังเป็นวัยทารก การปะทะกันเมื่อครั้งนั้นได้ก่อให้เกิดโลกและดวงจันทร์ในปัจจุบัน และความรุนแรงของการปะทะกันในอดีตอันไกลโพ้นนี่เอง ที่ยังคงทิ้งรอยแผลไว้ เศษซากต่างๆของโลกโบราณรวมตัวกันในเนื้อโลก และส่วนใหญ่ของไทอาก็กลายเป็นดวงจันทร์ในที่สุด หากเป็นเช่นนั้นจริงส่วนประกอบของโลกและดวงจันทร์ควรจะมีองค์ประกอบทางเคมีต่างกัน ขณะที่โลกก็ไม่ควรมีความผิดปกติผสมอยู่ภายใน ทว่าในการศึกษาส่วนประกอบของโลกที่ผ่านมา พบว่าใต้แผ่นเปลือกโลกมีจุดหยดที่เรียกว่า พื้นที่ความเร็วเฉือนต่ำขนาดใหญ่กระจายอยู่ มันเป็นสถานที่ที่มีความเคลื่อนไหวช้ากว่าส่วนอื่นๆของเนื้อโลก ข้อมูลชี้ให้เห็นว่ามันมีความแตกต่างทั้งด้านอุณหภูมิ องค์ประกอบ หรือไม่ก็ทั้งหมด หยดเหล่านี้รวมตัวกันเป็นประมาณ4% ของเนื้อโลก แห่งหนึ่งอยู่ใต้ทวีปแอฟริกา และอีกแห่งหนึ่งอยู่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิก สิ่งนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์สับสนมาอย่างยาวนาน แต่งานวิจัยใหม่ได้เผยให้เห็นว่าความผิดปกติ อาจเป็นเพราะการปะทะกันของไกอาและไทอา ด้วยการวิเคราะห์ที่แม่นยำของตัวอย่างหินที่หลากหลาย รวมกับแบบจำลองการชนรุนแรงที่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น รวมถึงแบบจำลองวิวัฒนาการของโลก เราก็สามารถอนุมานองค์ประกอบของวัสดุ และการเปลี่ยนแปลงวงโคจรของโลกโบราณไกอาและไทอาได้ สิ่งนี้ช่วยให้เราสามารถรับรู้ประวัติศาสตร์ทั้งหมด ของการก่อตัวของระบบสุริยะชั้นในได้